วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตของผม1วันนะครับ
เรียน9 โมงแล้วเพิ่งออกบ้าน9 โมงเฮ้ยอะไรอะ
นี่คือการแก้ปัญหาของเด็กปี 4 คอนเซ็ปต์ว่าอะไรเนี่ยพูดไปเรื่อย
CBR 150เท่มากเลยพี่
เออ
ไม่เคยทอดเลย
วันๆไม่ทำอะไรนะครับถอดแต่ท่อหนึ่ง
สวัสดีครับอยู่กับ Spiderx1 นะครับ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตของผม1วันนะครับ ไม่ได้ทำคลิปแนวนี้นานมากนะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่มี EP ถ้าผมจะออกมาเนี่ยผมก็ทำ EP พวกนี้ยาวไปเลยเว้ยแทบจะแบบไม่ได้ทำเกี่ยวกับชีวิตตัวเองเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีเรียนนี่แหละก็ว่าจะไปถ่ายให้ทุกคนดูว่าช่วงนี้เป็นไงมั่งแล้วก็เรียนจบหรือยังมีงานเยอะไหมช่วงนี้ก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ผมจะทำอะไรมั่งนะครับไปสายละ จริงๆตอนนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้ไป let's go
กว่าผมจะได้ออกจากบ้านก็ล่อไป9 โมงแล้วโอ้โห รู้ไหมเรียนกี่โมง เรียน9 โมงแล้วเพิ่งออกบ้าน9 โมง ถนนสร้างเสร็จแล้วเว้ย กว่าจะเสร็จ นานชิบหาย แต่ก็ยังปูไม่เรียบร้อยหรอกยังแบบ ยังเป็นร่องอยู่เลยอะ กี่เดือนไม่ได้ผ่านถนนบ้านผมจะเสร็จ โอ้โห5 เดือนอะเกือบครึ่งปีอะ วันนี้ไม่เรียน1คาบนะแล้วก็น่าจะอยู่มอยาวเลย ผมมีทำงานโปรเจกต์อีกนู่นนี่นั่น งานเยอะมากเลยช่วงนี้เยอะแบบเยอะมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปออกกองทำนู่นทำนี่ก็คือแบบ ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้พักเหมือนกันอะเพราะว่าเราก็มีงานตัวเองอยู่แล้วอะแล้วบวกกับแบบเราต้องทำงานอย่างอื่นด้วย หิวข้าวมากตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ปกติเวลาไปเรียนเช้าผมแทบจะไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะผมจะไปกินตอน เที่ยงเลยอะ เพราะว่าหนึ่งคือมันตื่นไม่ทันเว้ย พยายามตื่นเช้าแล้วมันก็ตื่นเช้าได้แค่บางวันอะบางวันตื่นเช้ามากผมก็จะมาทำข้าวกินก่อนแต่ส่วนมากก็จะตื่นไม่เคยทันเลยตื่นดีก็ 7:30 กว่าจะเตรียมตัวเสร็จก็ 8:30 ออกบ้านแล้วบ้านผมอยู่ไกลด้วย มันก็ต้องเผื่อเวลามามออีกก็คือแทบจะไม่ได้กิน คือรอเรียนเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปกินทีเดียว ขี้เกียจรีบไม่ใช่หรอก เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเทศกิจ เรียกว่าแบบมีด่านตรวจตรงนี้จบเลยนะมีด่านตรวจเลย เขาน่าจะมาซ่อมถนนแล้วมั้ง ถนนแย่มาก แล้วช่วงนี้ผมก็ขี่บิ๊กไบค์บ่อยด้วยรู้สึกว่ามันจะจบปี 4จะจบเรียนแล้วล่ะผมก็อยากจะเก็บ moment ขี่บิ๊กไบค์มามอเยอะๆเดี๋ยวพอจบไปแล้วผมก็ไปทำงานแล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลาขี่แล้วผมว่า ใจจริงผมก็ยังไม่อยากจบนะเนี่ยแต่มันทำไม่ได้มันก็ต้องจบอยู่ดีอ่ะ พอจบไปแล้วเราก็ต้องไปทำงานไว้แล้วแบบ โอ้โหเวลาเราก็ต้องให้กับงานมากขึ้นอ่ะเราจะไม่แบบว่า มาขี่แล้วเล่นอะไรอย่างงี้อยู่อ่ะ get ไหมมันจะคนละ feel แล้วอะ แต่ผมก็สามารถที่จะแบบเรียนน้อยๆเพื่อให้มันจบช้าได้นะแต่ข้อเสียของมันคือเพื่อนเราจะจบก่อนเว้ยพอเพื่อนเราจบก่อนปุ๊บเราก็จะไม่มีเพื่อนเรียนด้วยละคราวนี้เราต้องไปเรียนกับรุ่นน้อง การเรียนมหาลัยผมว่าผมต้องลงประมาณสัก6-8 ตัวมั้งต่อเทอม ก็คือลงเยอะแต่ถ้าอยากจบช้าก็ลงน้อยๆทุกคน ถึงมอแล้ว โอ้โหไม่ได้พาทุกคนว้าวเข้ามาหน้ามอนานมาก อัดคลิปได้อยู่หลังมอช่วงนี้ เพื่อนผมก็น่าจะมาช้ามั้งผมเพิ่งโทรไปก็ประมาณ 8:30 มันเพิ่งตื่น แล้วก็มีหลายคนถามอีกว่าพี่อยู่ปีอะไรละเอาจริงตอนนี้ผมอยู่ปี 4แล้วนะครับผมจะจบแล้วเนี่ย สิ้นสุดธันวานี้ผมจะจบปี 4 เทอม 1แล้วก็เทอม 2ผมจะเป็นฝึกงานละ ฝึกงานผมก็ ได้ฝึกงานเรียบร้อยแล้ว สบายเลยเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตเรื่องที่ฝึกงานกันแต่ตอนนี้ก็คือเรียนก่อนเรียนให้มันจบเทอม 1ก่อน แต่เทอมนี้บอกเลยว่ายากมากรู้ไหมผมไม่ได้เรียนแค่นิเทศอย่างเดียวเนี่ยคือผมมันมีหลายอย่างอ่ะอย่างของผมอ่ะมันเรียนนิเทศใช่ไหมมันก็แยกไปอีกแบบสาขาหนึ่งว่าเป็นสาขาอะไรอ่ะแล้วไอ้สาขาเนี้ยมันต้องเรียนไอ้พวกนี้ด้วยก็คือเรียนของพวกกราฟิกแล้วก็ เรียนของพวกเขียนโค้ดเว้ย <laughs> งงไหม มีเขียนโค้ดด้วยผมโคตรจะงงเรียนตึกวิศวะเนี่ย แบบผมนี่อึนไปเลยไม่เคยเรียนวิศวะมาก่อนแล้วต้องมาเรียนนั่งเรียนวิศวะ <laughs> แล้วก็ไอ้กราฟิกก็คือมันเป็นชื่อวิชา set design บ้าง set design ก็ เป็นเกี่ยวกับแบบสร้าง พวก บ้านสามมิติอะไรเงี้ยผมก็งงเหมือนกันอธิบายไม่ถูกแต่แม่งให้สร้างอะไรพวกเนี้ยแหละ ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนี่ยวันนี้ผมก็ไปเรียน set design เนี่ยไปทำกราฟิกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูว่ามัน ยากไหมแต่เรียนมากสุดก็น่าจะเป็นตึกนิเทศนี่แหละไม่ได้ไปไหนไกลหรอก เรียนอยู่ตึกนี้ตึกเดียว แล้วผมเพื่อนน้อยมากแบบคือเราลงตารางเรียนไม่เหมือนกันอะเพื่อนแบบหายหมดเลยผมเรียนกับเพื่อนแค่3 คนเองอะคือแบบ น้อยสุดๆเนี่ยมันยืนถ่ายรูปผมอยู่เนี่ย มาเร็วปะ
ไม่เร็วสไปเดอร์มาสายครับวันนี้เข้าเรียน 8:10 ตอนนี้สไปเดอร์มา 9:15
ไม่ คำนี้เขาเรียน9 โมง
ไอ้วันมาสายครับทุกคนดูเป็นตัวอย่างไว้
มึงมาถึงก่อนกูกี่นาที
5 นาที
อ๋อเอ้ยมันก็ไม่นานนี่หว่าแสดงว่ามึงก็สายมึง วันนี้เรียนกับสองคนเหงาไหม <laughs> เหงาจัด ไปปึ้ง ไม่ต้องถามนะว่าทำไมไม่ขึ้นลิฟต์ก็คือมันเรียนแค่ชั้น3ผมก็เลยเดินเอาเลย ขึ้นลิฟต์ไม่ต้องรอนานไหม มึงว่ามีคนไหม
ไม่มี
เฮ้ยไอเอิร์ธจานไปไหนวะ จานหาย
จำได้ไหม
จานบิดไปแล้ว โอ้ยเหี้ย เก้าอี้เวนกูตกเก้าอี้เลยไม่มีคนมาเลยวันนี้เขาปล่อยให้ทำโปรเจกต์ไว้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์เขาจะมาช่วยถ้าใครจะมาทำที่ห้องนี้นะอาจารย์เขามา8:30แล้วแบบเขาไม่เห็นใครแล้วเขาก็กลับเลยหรือเปล่าวะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> นี่มาแล้วหน้าตามันก็จะโง่ๆอย่างนี้ มีไอ้คนก็โง่ตัวหนึ่งเอ้ยใครเรียนน่าจะจำได้ ชี้ ทำงานไงเราวันนี้เราต้องสร้างฉากเลยเว้ย
สร้างเลยเหรอต้องสร้างเลยเหรอ
สร้างฉากเลยเว้ย เริ่มจากเฮียเลย <laughs> เอามั่วไปเลย
นี่ก็คือการสร้างเสานี่ก็ได้1เสาแล้วนะครับ
แค่นี้
ใช่แค่นี้นี่คือการแก้ปัญหาของเด็กปี 4นะทุกคน
Google เป็นภาษารับจบไอ้เหี้ยเราก็โตอังกฤษแล้วด้วย โตอังกฤษอย่างหนักเลย ไม่ทำอ่ะ
ฮะ
ไม่ทำอ่ะ
ทำอะไร
ทำงานอ่ะ
ก็เด็กขึ้นไปทำไง
อ๋อเข้าไป2 ชั่วโมงยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยเพื่อนเข้ามาอีก2 คนแม่งสร้างเป็นฉากสร้างไปแล้วแล้วกูยังนั่งงงกันอยู่เลย2 คนเดี๋ยวเสร็จนี่ก็ขึ้นไปทำต่อบ่ายโมงแล้วครับมาตั้งแต่10 โมงลงไปกินข้าวมาครึ่งชั่วโมงทำไปประมาณ3 ชั่วโมงและผลงานที่ได้เอ้
เป็นไงน้อง แบบรายการรถอะเท่ปะล่ะ
ย <laughs> แล้วกัน
คอนเซ็ปต์ก็คือพูดเรื่องรถพูดไปเรื่อยนะ
<laughs> เอามีคนเดือด
มีเลย
อ๋อ
อันนี้เจ้าของรถนะนี่เป็นพิธีกรดูคอนเซ็ปต์ดีปะล่ะอันนี้คืออะไร
ไม่ดูผมนี่เราได้
ผู้ช่วยงานของเรานะครับ กูยังไม่รู้คอนเซ็ปต์ของมันคืออะไรนะครับ
ก็มันสวยอะ
ดูไม่เอาเสาไฟมาไอ้เสาไฟหลวงไอ้เหี้ย
มันสวยอะก็มันตั้งในฉากแล้ว
แล้วมันบอกผมไม่เอาต้นไม้มาใส่ต้นอันนี้เขาเรียกต้นอะไรวะเนี่ย
มันคิดมัน
ต้องคิดมาแล้วอะไรที่แปลกกูมันบอกให้กูเอารถขนส่งมาใส่ด้วย
ก็มันสวยอะมันอยู่ในฉากแล้วมันสวยนะ
เหรอ
เออ
ถ้าคิดชื่อรายการกูจะคิดชื่อรายการว่าอะไรดีวะ
คุยไปเรื่อยไอ้เหี้ย
คุยเรื่อยจริงแล้วก็ให้แขกรับเชิญนั่งตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีกล้องมาตั้งนี้แต่เราไม่ได้ใส่กล้องนะเราก็ทำแค่นี้แหละพอละแค่นี้ก็ยากชิบหายละของพวกผมนี่คือง่ายๆนะต้องดูของเพื่อนของเพื่อนแม่งสเก็ตภาพแบบโอ้โหนึกว่าส่งงาน final แบบบริษัทใหญ่อะไรขนาดนั้นแม่งเก่งชิบหายแล้วแบบ <laughs> คือแบบกูประมาณ 10% ของงานเขาอะแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาแบบชิวๆพอแบบได้คะแนนก็พอแล้วเพราะว่าผมไม่ได้เก่งกราฟิกอะไรขนาดนั้นนะ
เขาว่าจะเล่น The Sims ก็ได้
ฮะ
เขาจะเล่น The Sims เก่งก็ได้
กูว่าเขาเล่นแต่เล่นหลายอย่างนะไม่ใช่ The Sims ด้วย
เขาอาจจะแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของเซิร์ฟ Minecraft อะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยเขาสเก็ตงานแบบดีมากคือแบบเนี่ยของผมประมาณ 10% ใช่ไหมคืองานเพื่อนอาจจะใส่เครื่องบินมาอะไรอย่างเงี้ย ใส่เครื่องบินแล้วข้างฉากหลังอาจจะเป็นแบบเมืองแห่งโลกอนาคตเลยอย่างเงี้ย
แบบในเครื่องบินแม่งมีเก้าอี้ทุกแถวอะไรอย่างเงี้ย
จริงอ่ะแม่งใส่ละเอียดกว่าผมอีก ขี่ไปขี่มาในมอน้ำมันหมด เติมน้ำมันต่อ เอา95 80 บาทครับ เติมแค่นี้พอเพราะว่าผมวันอื่นไม่ได้ขี่ละ ฟึบ วาร์ปมามอต่อ เดี๋ยวผมก็จะไปคุกอยู่หลังมอนี่แหละ เมื่อกี้จะเติมมันสัก50แล้วเพราะว่าผมลืมไปว่าเดี๋ยวผมว่าต้องกลับบ้านแล้วผมจะไม่ได้ขี่รถหลายวันเนี่ยผมก็เลยขี้เกียจเติมเยอะ แต่50มันจะน้อยไปไหมวะ <laughs> แต่มันก็เติมได้นะ เดี๋ยววันหลังลองทำคอนเทนต์เติมน้ำมัน50ดีกว่า ขับตัวพันเติมมัน50แต่ปี4กลุ่มหลังมอผมอะเรียกได้ว่าสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเลย บางคนก็แบบเข้ามาปีหนึ่งใหม่หรือว่าแบบเรียนอยู่ปี2ปี3แล้วเพิ่งออกรถอะก็เริ่มทยอยเข้ามานะหลายคนเลย แล้วก็ นัด meeting หลังมอกันทุกวันอะแบบไม่มีหยุดอะ จันทร์ถึงศุกร์นี่คือนัดเกือบทุกวันจริงๆอะ แล้ววันนี้ผมก็เคลียร์งานเสร็จละ โอ้ยสบายสบายสบาย แต่เหมือนฝนจะตกเลยวันนี้บรรยากาศแม่งแบบโอ้โห ตกแน่นอนว่ะเดี๋ยวผมก็น่าจะกลับแล้วประมาณสัก 5:30 มั้ง แต่เวลามามอทีไรอะผมรู้สึกว่าผมใช้ตังค์เยอะมากถ้าผมเอา CBR มาเนี่ย ผมว่า CBR มามันก็ไม่ได้ประหยัดขนาดนั้นนะ มันอาจจะขี่ด้วยระยะทางสั้นด้วยแหละมาปุ๊บไปกลับเนี่ยเสียละร้อยหนึ่ง ค่ากินค่าอะไรอีกก็รวมๆเนี่ยถึงมื้อเย็นน่ะก็ตกประมาณ200กว่าบาทเลย ค่าข้าวสัก2มื้อก็ปาไป100ละเอาง่ายวันหนึ่งก็ผมมามอ <laughs> ก็ใช้เงินประมาณ เกือบ200-300อ่ะนั่นแหละ ใช้เยอะมาก ถ้าคลิปนี้มีคนดูแล้วถามผมว่าแบบเอ้ยพี่มาเรียนแป๊บเดียวแล้วก็ทำงานแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแล้วก็แบบปล่อยชิวๆหรอจริงๆวันนี้มันอาจจะดูชิลเว้ยแต่วันอื่นอะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชิลหรอก งานผมก็เยอะในระดับหนึ่งอยู่ ทั้งงานมอทั้งงานแบบงานตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลายคนนะบอกให้ผมไปออกทริปแบบออกทุกอาทิตย์อะ <laughs> ผมแทบไม่ได้ไปเลยคือนั่งทำงานอยู่เนี่ยเดี๋ยววันหลังเราจะทำ EP ยูทูบเบอร์1วันดีป่ะให้ทุกคนดูว่าการเป็นยูทูบเบอร์1วันเนี่ยมันต้องทำอะไรมั่ง ตอนแรกเหมือนฝนจะตกตอนนี้เหมือนไม่ตกแล้วหรอแดดออกแล้วนะ บรรยากาศดีจัด ไปดูซิว่ากลุ่มหลังมอใครมาแล้วมั่ง อ้าวมาพอดีเลยวะ
CBR 150เท่มากเลยพี่
โปรแม็กเรียกไม่ครบอะเราอะ
ลงในกลุ่มอย่างฮา
ไอ้วันนี้กลุ่มหลังมอเราก็มารวมประมาณ 4-5 คันแล้วครับนี่แล้ววันนี้มี รุ่นน้องเข้ามาใหม่1คนนะครับเป็น S1000 สีฟ้าก็ได้ป่ะ นี่สวยจริงๆโอ้โห อะไรเต็มจัด เบาะไอ้นี่ด้วยเบาะแต่งสวยแล้วบางคนที่อยู่ในกลุ่มก็เอารถยนต์มาด้วย2คันเนี่ยอย่างคันนี้ก็ นั่งแช่แอร์อยู่ ทำอะไรครับพ่อหนุ่ม
ว่างครับ
แช่แอร์เหรอ
ใช่พี่
กันร้อนเหรอ
ร้อนมากเลยพี่
แต่ดีนะที่กลุ่มเรายังมีแบบศาลามีอะไรให้ไว้ให้นั่งนะมีพัดลมมีอะไรด้วย เอาจริงมาถึงก็ไม่ได้นั่งทำอะไรเลยเว้ยคุยเรื่องรถคุยนู่นนู่นนี่แบบโอ้นั่งได้ทั้งวันอะแล้วยิ่งเป็นเด็กมองเทพแบบกำลังวัยรุ่นนี่แบบโอ้โหแม่งแบบมีเรื่องอะไรแม่งนึกออกแม่งคุยกันหมดอะเรื่องรถอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกว่ารถผมมันมีปัญหาอยู่ไม่รู้ผมต้องไปศูนย์มานะผมเวลาผมปล่อยเกียร์แม่งแบบเสียงแม่งครืดผมไม่รู้ว่าเสียงอะไรเว้ยต้องดูคลิปเนี้ยนะ เนี่ยแม่งไม่รู้เป็นอะไรวะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าศูนย์นอกหรือศูนย์ใหญ่ดีแต่คิดว่าศูนย์ใหญ่อาจจะแพงมาหน่อยถ้าศูนย์นอกมันยังพอแบบพอรับได้อยู่แต่ก็ไม่รู้สิใจนึงก็อยากเอาไปศูนย์ใหญ่ให้มันเช็คแบบเช็คให้มันดีๆไปเลย
แหมดูในกล้องใหญ่แล้วสวยเลย S1000 RR รถผม ZX6 R607 CBR 150 แล้วก็ Z 300ทำไมสภาพรถแต่ละคนมันเละจังวะ มันไปลุยอะไรกันวะน่ะ อุ้ย แต่ละคัน แล้วรถผมแบบ น็อตก็หลุดไปเลี้ยวเอาหนังยางมารัดไว้ อนาถจัด
วันๆไม่ทำอะไรนะครับถอดแต่ท่อหนึ่ง <laughs> แม่งเจอหน้ากันแม่งถอดท่อกันหมดเลย ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยว R6 ก็จะไป S1000 ก็จะไป ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยววันนี้กลับเร็วก่อน หัวฝนตกฝนมันมาแล้วทางบ้านผมอยู่ไกลด้วย เฮ้ย S1000 ตัวแรง เดี๋ยวขากลับเรามี R6 กลับด้วย ซิ่ง R6 ดีกว่า แต่จริงกลับเวลาเนี้ยกำลังดีเว้ยเพราะว่าเหมือนรถมันยังไม่ค่อยติดมากอะพอ กลับเย็นเหมือนเนี้ยรถแม่งโคตรติดอะ ติดแบบติดหงุดหงิดอะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรละตามติดชีวิต1วันก็น่าจะประมาณนี้ครับทุกคน ใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างครับเดี๋ยวผมทำให้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยไปละ